Spotify สบู่อาบน้ำเบบี้ไม โคโรชัว
ก่อนนอนคืนนี้ฝันดีได้พักผ่อน
เหมือนจะวางแต่วางไม่ได้เหมือนยิ่งคุยมันก็ยิ่งใช่ให้ทำไง Oh
เหมือนจะงงแต่นอนไม่ง่ายเหมือนเวลามันเร็วเกินใจให้ทำไง Wow
ก็ say good night ไปตั้งนานยังไม่วางสายนี่ใครมาทางตาฉันไว้ Yeah
อย่าลืมปิดไฟล่ะคงจะมืดหน่อยนึงแต่ตอนนี้ท้องฟ้ามันเริ่มสว่างแล้ว
ก่อนนอนคืนนี้ฝันดีได้พักผ่อนคืนนี้ฉันต้องไปก่อนดูแล้วเราคงไม่ได้รีบร้อน
พูดว่าอีกนิดเดียวก็คงจะไป แต่เวลาให้เราเข้านอนแล้วใช่ไหม ฝันที่รอบที่ร้อย
ฝันดี
ก็มันเป็นเวลาที่ฉันและเธอน่ะควรจะนอนนาฬิกาได้ท้องฟ้ามันก็เริ่มจะฟ้องแต่มันก็มัวและท้องฉันก็ร้องไม่เป็นไรจะมาพูดว่าซื้ออยู่
เธอง่วงแล้วหรือเปล่าเธอจะไปแล้วหรือเปล่าถ้าไม่มีอะไรฉันจะ say good night ก็ฉันพูดมาครั้งที่ร้อยแล้วแค่มันยังไม่อยากวางสาย
ก็ say good night ไปตั้งนานยังไม่วางสายนี่ใครมาทางตาฉันไว้
ตาฉันไว้
อย่าลืมปิดไฟล่ะคงจะมืดหน่อยนึงแต่ตอนนี้ท้องฟ้ามันเริ่มสว่างแล้ว
ก่อนนอนคืนนี้ฝันดีได้พักผ่อนคืนนี้ฉันต้องไปก่อนดูแล้วเราคงไม่ได้รีบร้อน
พูดว่าอีกนิดเดียวก็คงจะไป ได้เวลาให้เราเข้านอนแล้วใช่ไหม ฝันที่รอบที่รอ
อย่าลืมห่มผ้านะ อย่าลืมปิดไฟนะ แต นาฬิกาปลุกหรือยังถ้าเธอกลัวไม่ตื่นให้ฉันโทรปลุกได้นะ
I can stay all night don't say good night oh, oh, oh. ก่อนนอนคืนนี้ฝันดีรีบพักผ่อนคืนนี้ฉันต้องไปก่อนดูแล้วเราคงไม่ได้รีบร้อน
พูดว่าอีกเดี๋ยวเดี๋ยวก็คงจะไป ได้เวลาให้เราคงนอนแล้วใช่ไหม
ฝันดีรอบที่รอ อย่าลืมห่มผ้านะ อย่าลืมปิดไฟนะ ตั้งนาฬิกาปลุกหรือยังถ้าเธอกลัวไม่ตื่นให้ฉันโทรปลุกได้นะ
อีกเดี๋ยวเดียวก็คงจะไป ได้เวลาให้เราเข้านอนแล้วใช่ไหม ฝันดีไปรอบที่ร้อย
เอ็มไพร์สวัสดีครับพวกเรา The Seven ครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อพีนัทครับผม
สวัสดีครับ ชื่อยงกนครับ
สวัสดีครับ ผมโยโย่ครับ
สวัสดีครับ ชื่ออุเชยครับ
สวัสดีครับ ชื่อป่านะครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อยูมินครับ
สวัสดีครับอบครับ
ทั้งหมดรวมกันเป็นเจ็ดท่านเป็น The Seven ครับ สวัสดีทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับ
สวัสดีครับ
แล้วก็ล่ามของผมคุณจ๋ายครับผม วันนี้ที่ต้องมีล่ามเพราะว่าสมาชิกของ The Seven เนี่ยมี สาม ท่านเป็นชาวเกาหลี สี่ ท่านเป็นชาวไทยที่ประกวดผ่านรายการ Seven Star ทางช่อง สาม
ต้องขออนุญาตต้อนรับนะครับน้องๆจากเกาหลีใต้ทั้ง สาม ท่านเลยนะ ที่มาร่วมเป็น The Seven อยากจะบอกว่าพูดภาษาไทยเพราะมากชัดมาก
ชัดมาก
แค่สวัสดีครับนี่ก็ได้ใจแฟนๆไปทั่วประเทศแล้ว
คุณจิ๊บปีนี้แบบความสัมพันธ์ไทยเกาหลี หกสิบ ปีคุณต้องทักทายน้องๆชาวเกาหลีนะครับ
안녕하세요 감사합니다
เก่งมากครับ
ได้แค่นี้ครับ
ผมก็ได้안녕하세요 저는วิบูลย์ลีรัตนขจรครับผมครับ
เยี่ยม
ได้รู้จักน้องๆทุกคนนะครับ แต่ว่าเพลงที่ได้ฟังไปเมื่อสักครู่คือ Good Night เป็นซิงเกิลที่ สาม แล้วนะ ผมจำได้ว่าคุณเดบิวต์มาเมื่อตอนต้นปีที่ผ่านมา ตอนที่คุณเดบิวต์โอ้โห เราก็ทึ่งแล้วนะว่านี่คือวงไทยกับเกาหลีทำงานร่วมกัน แต่อยากถามว่าแรกๆพอคุณได้มาสี่คนคนไทยร่วมงานกับเกาหลีสามคนมันเจออุปสรรคต่างๆ ในเรื่องของภาษา หรือการใช้ชีวิตร่วมกันยังไงบ้างครับพี่นัทครับ
ครับก็ส่วนหลักๆเลยที่พี่นัทคิดนะครับก็คือจะเป็นเรื่องของการพูดคุย เพราะว่าเราก็ใช้คนละภาษาแล้วใช่ไหมครับแล้วก็จะเป็นเกี่ยวกับ culture ของเขาที่ก็ไม่ได้เหมือนเราไปทุกอย่าง แต่เราก็พยายามปรับจูนแล้วก็ทำให้มันเข้ากันได้มากที่สุด เพื่อที่เราจะได้ทำงานร่วมกันให้ดีที่สุดครับ
อืม ตื่นตื่นเต้นไหมพอทราบว่าวงของเราเนี่ย The Seven เนี่ยจะเดบิวต์ขึ้นมาโดยเป็นการร่วมมือกันระหว่างสองประเทศ
ตอนแรกที่รู้ว่ารายการนี้จะมี member เกาหลี สาม คนมาเฟ้นหาคนไทย สี่ คนเพื่อไปเข้าร่วมวงใช่ไหมครับก็ตื่นเต้นมากๆเพราะว่าโดยส่วนตัวก็คืออยากเป็นศิลปินอยู่แล้ว ซึ่งก็คือแบบคนไทยร่วมกันอะไรปกติอย่างนี้ที่เราคิดไว้ตอนแรกใช่ไหมครับแต่ทีนี้พอมีโอกาสที่แบบจะได้ทำงานร่วมกับคนเกาหลี แล้วก็รู้สึกตื่นเต้นมากกว่าเดิม แล้วก็รีบสมัครลงรายการนี้เลยครับ
ครับผม
โอ้โห สุดยอดเลย
ทางน้องๆทางเกาหลีเป็นไงบ้างครับคุณใจครับ
우리 한국 멤버들은 이렇게 태국 멤버 네 명에서 같이 하게 되는 소감이 어떻게 되신지.
어, 일단 한국에 있을 때 이 프로그램을 한다고 했을 때 되게 기대를 많이 했었어요. 일단 저희도 처음 해- 그 대표님께서 처음에 여기 태국에서도 처음 하는 거라고 하셔가지고 어, 저희도 태국 멤버들이랑 이렇게 할 수 있는 기회가 없으니까 많이 그래서 너무 좋을 것 같아서 그냥 바로 그냥 기대를 많이 가지고 왔던 것 같아요.
ก็เขาบอกว่าเขาพอเขาได้ยินข่าวว่าเราจะมีการทำรายการคนไทยสี่คนใช่ไหมครับเขาก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็คาดหวังมากตั้งแต่ตอนที่อยู่ที่ประเทศเกาหลีแล้ว เพราะว่าแล้วเหมือนประธานค่ายเขาก็เป็นคนพูดว่าเออเนี่ยที่ประเทศไทยยังไม่เคยมีโปรแกรมแบบนี้เลยนะที่เอาคนเกาหลีมาเพื่อเฟ้นหาคนไทย พอเขารู้สึกว่าจะได้มาทำตรงนี้เขาก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกชอบมากๆเลยครับสนุกมากๆ
ครับเมื่อไปเจอเพื่อนๆสี่คนรู้สึกยังไงบ้างครับผม
우리 태국 멤버 처음 만났을 때 어땠어요? 첫인상?
어, ตื่นเต้นมากครับ 엄청 설렜었고 그리고 일단 저희 태국 멤버들이랑 같이 이렇게 활동할 수 있다는 것 자체가 저에겐 너무 새로운 기회였던 것 같습니다.
ก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยครับ แล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นประสบการณ์ที่ใหม่สำหรับเขาที่เขาจะได้มาแบบทำกิจกรรมต่างๆ ร่วมกันกับ member ชาวไทย
ครับผมกิจกรรมต่างๆที่ได้ร่วมกันครับคุณจิ๊บครับก็คือว่าแลกเปลี่ยนกันทางภาษา เดี๋ยวนี้น้องๆสามคนจากเกาหลีพูดภาษาไทยที่เก่งขึ้นมากขึ้น
สุดยอดเลย
ส่วนน้องๆชาวไทยก็พูดเกาหลีได้ดีมากขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน
คล่อง
ใช่ไหมครับมีใครที่แบบพูดเกาหลีได้แบบดีขึ้นในตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมานี้
ปึ๊ด
พี่ชายผมเลยครับพี่ปาครับ
อ่าจริงๆผมก็เคยเรียนภาษาเกาหลีมาสักพักแล้วครับแต่ว่าก็ยังไม่ถึงขั้น
ครับ
master ครับ ยังแบบนิดนึง
เรื่องแนะนำตัวเนี่ยสบายมาก
โอ้ยสบายเลยครับ
อ่ะเชิญเลยครับผม
My name is พี เอ ครับ ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่เกาหลี
อ๋อโอเค안녕하세요 저는ปา입니다
อ่าครับผม และถ้าแนะนำตัวเป็นแบบภาษาไทย
태국어로 자기소개하자면 한국 멤버.
อ๋อสวัสดีครับ ผมชื่ออุชัยครับ ผมเป็นศิลปินครับ ผมมาจากที่เกาหลีครับ ฝากตัวด้วยนะครับ
โอ้โหคล่องปึ๊ดเลย
ดีมากเลย
จ๋ายต้องถามหน่อยว่าฝากถามน้องๆว่านี่จะต้องมาใช้ชีวิตอยู่ในเมืองไทยนี่อยากจะอยู่สักกี่ปีดี
이게 태국에 와서 생활을 이렇게 지내고 있는데 태국에서 몇 년 정도 살고 싶으신 건지.
저희 THE 세븐이 있는 한 계속 여기 있어야죠.
ก็ตราบใดที่ยังมี The Seven เขาก็จะยังอยู่ที่ประเทศไทยต่อไปครับ
อยู่ตลอดไปครับ อยู่ตลอดไป
평생 있으면 되 겠네요.
แน่นอนแน่นอนค่ะ
ตลอดเลยแล้วก็ให้น้องๆคนไทยศิลปินของเราทั้งสี่คนเนี่ยสลับไปโชว์ที่เกาหลีกันด้วยนะ
어, 그러 면 바꿔 서 우리 태국 멤버 데리고 한국 가서 활동하는 것도 나쁘지 않을 것 같다고.
อื ม
너무 좋죠.
ดีมากเลยครับเป็นความคิดที่ดีมาก
โอ้ดีเลยครับจริงๆ ค่ายเพลงเนี่ยเป็นค่ายเพลงอยู่ที่เกาหลีนะครับ ก็คือกานาดาเป็นคนทำโปรเจกต์นี้ ผมก็เชื่อว่านี่คือ soft power อีกอย่างหนึ่งอีกวงหนึ่ง ที่จะมีโอกาสเล่นที่เมืองไทยและไปเล่นที่เกาหลีและอาจจะไปเล่นทั่วโลกได้เพราะฟังดูจากเพลงเมื่อสักครู่นี้ Good Night โอ้โห ชอบภาษาไทย ชื่อภาษาไทยคือ
ฝันดีรอบที่ร้อย
รอบที่ร้อยเลย
โอ้ฟังแล้วมันโรแมนติกจริงๆเลย
ใช่
ที่มาที่ไปของเพลงนี้ครับ
ก็สำหรับเพลงซิงเกิลที่สามของพวกเรานะครับก็คือเพลงฝันดีรอบที่ร้อยเราต้องการที่จะเอาประสบการณ์ของทุกๆคนเชื่อว่าทุกๆคนเคยผ่านมาคุยกับแฟนเหมือนจะนอนแล้วแต่ว่าก็ยังไม่นอนสักทีรู้ตัวอีกทีก็ฟ้าสางแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ้โห
นี่คุณคุณทราบ
ใช่
ไอ้
ประสบการณ์โดยตรงของคุณจิ๊บวสุเขาได้ไงครับเนี่ย
ครับ กำลังจะบอกเลยมันชีวิตพี่เลยเนี่ยแหมคุยเท่าไหร่ไม่ได้นอนสักทีครับ
ครับ
แล้วเป็นไงต่อฮะไม่นอนสักที
สุดท้ายก็ไปนอนเอายันเช้าครับแต่พอตื่นขึ้นมาก็ยังคุยกันต่อเพราะว่าทนความคิดถึงไม่ไหว
อ่าแต่เมื่อไหร่
อ่า
โอ้โห
ที่นอนเนี่ยไม่ว่าจะรอบที่เท่าไหร่ก็ขอให้นอนหลับฝันดี
ใช่ครับ
เออวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ยินดีมากครับ
The Seven ที่มาเยี่ยมเยียนในรายการไทยนิยมของเราขอบคุณคุณจ๋ายที่เป็นล่ามให้เราด้วยครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ The Seven
ติดตามผลงานของพวกเขาได้เดี๋ยวเพลงนี้น่ารักจริงๆ Good Night นะครับแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าผมกลับมาในรายการนี้ไทยนิยมสักครู่หลังโฆษณาครับเสียงกีตาร์ที่ไพเราะแบบนี้จะเป็นใครอื่นไปไม่ได้นั่นคือกิติกีตาร์ปืนครับ
ไทยนิยมอาหารไทยวันนี้ภูมิใจเสนอขนมไทยสูตรเอกลักษณ์ไทยกว่า ห้าสิบ ปีจากร้านบ้านขนมสวย
สวัสดีครับ ผมวิรัตสวัสดิ์สวัสดิ์ชูโตนะครับจากบ้านขนมสวย ขนมเอกลักษณ์ไทยครับ บ้านขนมสวยเนี่ยนะก่อตั้งมาประมาณสักสองพันห้าร้อยสอง นะครับก็ หกสิบสี่ ปีไปละบ้านขนมสวยนะครับหลังๆเนี่ยเราก็ปรับเป็นลักษณะของ make to order ทำแบบค่อนข้างพรีเมียมใช้วัสดุอย่างดีนะครับ basic ของที่นี่นะก็ทำขนมไทย basic กับทุกชนิดนะครับแต่ก็จะเน้นเรื่องขนมขนมมงคลเก้าอย่างขนมในเทศกาลนะครับขนมวันเกิดขนมให้ผู้ใหญ่สงกรานต์ปีใหม่อะไรประมาณนี้ครับหรือแม้แต่ขนมขนมจัดเลี้ยงนะฮะงานทำบุญแม้แต่ทั้งงานงานศพก็มี snack box อะไรเงี้ยขนมขายดีตอนนี้ก็จะเป็นขนมชั้นนะครับแล้วก็ขนมพวกทองเอกจ่ามงกุฎเสน่ห์จันทร์ของเรามีหลายช่องทางนะครับมีทางในเว็บไซต์นะครับบ้านขนมสวย ดอท คอม นะครับมีทางเพจ at thaisweet dot com นะครับแล้วก็มีเบอร์โทรศัพท์นะโทรมาได้ครับไม่มีวันหยุดถ้าเปิดทุกวันครับสั่งได้ตลอดเวลาขนมเราจะไม่เหลือนะฮะเราทำตามตามลูกค้าอาจจะมี เหลือนิดเดียวน้อยมากครับเพราะว่าเราทำตามตามสั่งขนมจะได้ใหม่สดคอนเซปต์เราก็คือคุณภาพดีแล้วก็ใหม่สดครับถ้านึกถึงขนมไทยฝากบ้านขนมสวยด้วยนะครับ